คำเตือน คลิปนี้ไม่ควรดูคนเดียวตอนกลางคืน มันจะทำให้คุณโดนแม่ด่า ไม่อยากโดนแม่ด่าก็เตรียมปอดไว้ดีๆครับ
ก็หนูก็ถามเฉย
ไอ้ตูตาเป็นวัยรุ่นดังเปิง
คือ เป็นรุ่นนางเปิ่งคือเลยคือ
ตูตานายเป็นผู้ชายจริงๆเหรอ
เราเป็นผู้ชายแค่วันนี้เราเป็นหวัดเฉยๆนี่เสียงเราไปบ้านเราสวัสดีค่ะ
โอ้
ทะลุไมค์มาเลยอะ
สวัสดีค่ะ
ใช้คอเกตคอห่านครับเนี่ย
ที่จะถามพี่สินนี่หนูเป็นผู้ชายแค่วันนี้หนูออกเสียงไม่ค่อยโอเคชอบเลย
เออใช่แล้วนี่คือตูตาเลยใช่
ใช่แล้ว
เราเข้าใจแล้วที่ตูตาปิดไมค์เพราะอะไร